เช้าวันนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี อากาศเย็นลงอีกจ้ะ รู้สึกว่าเย็นกว่าทุกวัน จ้ะ ท้องฟ้ามีเมฆ บางๆไม่หนาเหมือนทุกวันจ้ะ อากาศเย็นลงรู้สึก ได้ว่ามีความหนาวนิดๆจ้ะ